เอาเลยครับผมก็ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเกมของ Dragon Nest 2 Evolution นะครับที่จะมีการเปิดในวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งใน part นี้ครับผมได้ทำการมาลองเล่นในทางตัวเซิร์ฟเวอร์จีนและได้รู้จักระบบหลาย ๆ อย่างภายในตัวเกม ซึ่งใน part นี้ครับผมจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Dragon Nest 2 นะครับว่าจะมีอะไรที่เพื่อนควรรู้หรือว่าควรทำความเข้าใจกันบ้างแต่ก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up ทาง Over Top Up ครับมีแพ็คเกม Dragon Nest นะครับเดี๋ยวจะทำการแปะป้ายราคาให้อยู่ในวันที่ 20 กรกฎาคมเดี๋ยวรอเข้าในทัวร์ของเซิร์ฟเวอร์ global อย่างเป็นทางการก่อนนะครับ เดี๋ยวมีป้ายราคามาก็ฝากไปเติมร้าน Over Top Up ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ก็ได้จากที่เพื่อนๆ request กันมาเยอะนะครับ เรื่องของสเปคในการเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าเกม Dragon Nest 2 มันเป็นเกมมือถือใช่ไหมครับ ซึ่งขอแบ่งออกเป็น 2 แบบก็คือ iOS กับ Android ส่วนในเวอร์ชัน PC จะมีการทำออกมาอีกไหมหรือว่าเป็นแบบทำแบบ cross platform เป็น PC เลยนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าทางตัวเกมเขาจะมีการทำหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนของเวอร์ชันของ iOS นะครับรุ่นต่ำที่สุดครับก็คือ iPhone 7 นะครับ แล้วก็รุ่นที่แนะนำก็คือจะเป็น iPhone 12 ขึ้นไป ส่วนตัวผมใช้ iPhone 11 เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะว่ายังพอเล่นได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะเล่นได้ แต่อาจจะต้องแบบลดกราฟิกหรือว่าลดจำนวนประชากรใน map นะครับ ส่วนพวก iPad นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็น iPad mini 3 ส่วน iPad ที่แนะนำครับก็จะเป็น iPad Pro 8 ขึ้นไปนะครับ พื้นที่ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 10 จิกนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่แนะนำก็คือประมาณ 15 จิกก็อย่าลืมว่ามันจะมีการอัปเดต patch มาเรื่อยๆ แล้วพื้นที่ก็จะถูกใช้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง ส่วนในเวอร์ชันของ Android นะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 7.0 ขึ้นไปนะครับหน่วยความจำขั้นต่ำอยู่ที่2 GB นะครับ ซึ่งเป็น RAM นะฮะ แล้วก็ความจำที่แนะนำอยู่ที่3 GB นะครับ หรือว่า RAM 3 GB หรือว่ามากกว่าเองซึ่งปัจจุบันผมคิดว่าน่าจะเป็น RAM 4 หรือว่า RAM 8 ขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะต้องแบบปรับลงนะครับ ถ้าใครสเปคอยู่ใน rate ของกลางๆ หรือว่าต่ำอาจจะลดในส่วนของจำนวนประชากรดูนะครับ ผมว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับ เพราะว่าจะไม่ต้องเห็นผู้เล่นเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็อาจจะปรับกราฟิกให้เป็น frame rate สูง แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราเล่นภาพได้ลื่นนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่มันเกมฟาร์มเราอาจจะไม่ได้เสพภาพอะไรสูงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวส่วนของเวอร์ชัน cross platform ของ PC เดี๋ยวจะมาแนะนำอีกที ส่วนโปรแกรมจำลองที่ผมใช้ก็จะเป็นของ LD Player นะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ อย่างที่ 2 นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าเกม Dragon Nest 2 Evolution เนี่ย เป็นเกมที่ให้บรรยากาศเหมือนเกมสมัยยุค 90 มากๆ สำหรับใครที่เคยเล่น Dragon Nest ในเวอร์ชัน PC มา จะเข้าใจได้ดีนะครับว่า เอ้ย บรรยากาศมันคล้ายๆเวอร์ชันนั้นเลย ในส่วนของตัวเกมมีการจัดตั้งปาร์ตี้ มียาเลือดนะครับ มีตำแหน่งต่างๆ ที่มีบทบาทสำคัญนะครับ ซึ่งบทบาทของตัวละครเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในช่วงท้ายๆคลิปนะครับ แต่โดยส่วนตัวของภาพรวมเนี่ยมันทำให้เราอะนึกถึงเกมสมัยก่อนเว้ย และพอนึกถึงแล้วมันอยากกลับไปเล่นอยากกลับไปสัมผัส และทางตัวเกมก็ ทำให้เราได้สามารถเล่นง่ายขึ้น เป็นเกมที่อาศัย community มีการตั้งกลุ่มตั้งกิลด์ในการเข้าร่วมต่างๆ ส่วนใครที่อยากเข้าร่วมกิลด์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อกิลด์ไว้ข้างใต้ เดี๋ยวส่วนเปิดอีกทีก็เดี๋ยวจะปักให้นะครับว่าอยู่เซิร์ฟอะไรเนาะ อันก็จะเป็นเกม ให้ความรู้สึกแบบกราฟิกที่คุ้นเคยนะครับ ใครที่เคยลองเล่นมาจะรู้ดี แล้วก็ส่วนการแอนิเมชันต่างๆ ระบบ skill คือค่อนข้างดีมากๆครับ และในทางตัวเกมก็จะมีระบบของการ auto ให้ ไม่แน่ใจว่าทาง global จะเอาฟังก์ชันของการ auto ออกหรือเปล่า ก็ต้องมาลองดูกันอีกทีเนาะ มีการวิ่ง quest แล้วก็อย่างหนึ่งครับ ตัวเกมไม่ได้มีการจำกัดในส่วนของการมีแบบ stamina หรือว่านี่นั่นนะครับ คุณสามารถฟาร์มทำอะไรในเกมได้เต็มที่เลยนะฮะ อันนี้คืออย่างที่2เนาะ อย่างต่อมาครับ อย่างที่3นะครับ การเปลี่ยนคลาสย้ายอาชีพได้ค่อนข้างง่าย ต้องบอกงี้ครับว่าทางตัวเกมในช่วงแรกจะมีคลาสให้เราเลือกอยู่ที่ 4 คลาสก็คือนักดาบ Cleric นะครับหรือว่าพวกพระนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายคือ Sorcerer หรือว่าเวท เราสามารถเปลี่ยนคลาสตัวเกมได้ค่อนข้างง่าย เพราะในช่วงแรกมันมี4คลาส เดี๋ยวอนาคตจะมีน้องป้อมมากับ Assassin นะครับ แล้วก็จะมีอาชีพอื่นๆเข้ามาตามระยะเวลาของทางตัวเซิร์ฟ ใครที่อยากเปลี่ยนนะครับ ถ้าตัวเกมจะมีให้เราสวิตช์ของคลาสนั้นได้เลยนะครับ โดยที่เราต้องมี ใบเปลี่ยนคลาส ซึ่งใบเปลี่ยนคลาสครับ น่าจะออกมาในรูปแบบของการใช้จ่ายนะครับ อาจจะมีการเติมเพื่อการเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวนะครับ คุณเล่นไปเลเวล100 110 แล้วเอ้ยแบบโอ้โหคลาสใหม่มา Assassin หมูอยากกลับไปเล่นมาก จะทำยังไงดี ก็มีใบเปลี่ยนคลาสให้ทุกคนเลือกนะครับ ไม่แน่ใจว่าในส่วนของ ตัวเซิร์ฟ global ที่เป็น mobile เนี่ย มันจะอิงตาม PC เก่าหรือเปล่า ซึ่งทำสามารถกลับไปเล่นคลาสเดิมได้ สมมุตินะ ผมเล่น Moon Lord ไปปุ๊บ อยู่ๆแบบเอ้ย ผมอยากเปลี่ยนไปเล่น Assassin ไปทุกคน ผมก็เลือก Assassin ใช่ไหม ผมก็เปลี่ยนไป เล่นไปสักพัก เอ้ย มันไม่ใช่ว่ะ รู้สึกไม่ค่อยถูกใจแล้ว ตอนแรกเหมือนแบบมันใช่ แต่เล่นไปนานไม่ได้ ก็สามารถสวิตช์กลับมาได้ เพราะว่ามันจะมีใบ เก่าอยู่นะครับ ที่จะมีระยะเวลา 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันแล้ว นะครับ คุณก็ไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ในส่วนของทางตัวเกม ไม่ต้องห่วงว่าต้องเก็บเวลใหม่ไหมต้องไปปั้นตัวละครเพิ่มหรือเปล่า สามารถทำวิธีนี้ได้ครับ คุณก็เปลี่ยนคลาสได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนสายอาชีพ skill คุณสามารถลองได้ทั้งสองสายเลย เพราะว่าในช่วงแรกมันจะมีในส่วนของ skill ของทั้งสองสายนะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็น skill สายหลักในตอนเลเวล 40 ที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะว่าคุณจะเล่น Moon Lord หรือว่าจะเล่น Guardian นะครับ อันนี้ก็ต้องมาเลือกอีกทีนะ แล้วก็ส่วน meta ตัวละครหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ้ยพี่ช่วง meta ตัวละครที่นิยมอ่ะมันเป็น Moon Lord ใช่ไหมแล้วตัวอื่นมีบทบาทอะไรหรือเปล่าทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่น Guardian top เซิร์ฟถึงไม่มี Guardian ต้องถามอย่างนี้ป่ะครับว่าทุกสายอาชีพมีบทบาทที่ ถนัดของแต่ละตัวละครขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ในการลง dungeon ในการทำภารกิจต่างๆ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับปาร์ตี้ที่ต้องการนะครับหรือว่าความชอบของเราเลยก็ได้นะครับ ทุกคนสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้เพราะยังไงสุดท้ายแล้วคุณสามารถจัด commu ในเกมได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันเป็นกิลด์เป็นมือถือทุกคนพบเจอกันได้ง่าย แล้วก็จัดตี้ได้ ง่ายพอสมควรนะครับอันนี้ก็เลือกตามสายที่เราชอบดีกว่านะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วได้ใช้บทบาท ส่วนถามว่า Cleric หรือว่าพระเนี่ยมีบทบาทสำคัญไหมมีบทบาทสำคัญนะครับ คุณอย่าลืมว่ายา SP ที่เรากินเข้าไปครับมันเพิ่มเลือดให้เราก็จริงไว้แต่มันมีระยะเวลา cooldown ที่ค่อนข้างนานในการเพิ่มค่อนข้างช้า เมื่อเทียบกับสายพระที่มีความ แรงในการ heal นะครับหรือว่าคลิกเอง heal แรง heal เร็ว มีปักเสา heal เราสามารถไปอยู่ใน space ของการ heal แล้วก็ได้รับเลือดไอ้นี่คือมันเร็วมากกว่า มันจะมีบทบาทสำคัญในการพวกลง dungeon นั่นเอง อย่างต่อมาครับในส่วนของการเก็บเลเวลนะครับมีข้อจำกัดหรือเปล่า ในส่วนของการเก็บเลเวลการ หาทรัพยากร การเดิน quest ต่างๆ มีข้อจำกัดในส่วน stamina ไหมมีการบล็อกหรือเปล่าพลังงานต้องใช้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางตัวเกมไม่มีจำกัดในส่วนของ เลเวล EP นะครับแต่ยิ่งเลเวลสูงขึ้นครับปริมาณ EP ที่เราต้องใช้หรือว่าต้องหามาก็จะเพิ่มมากขึ้นมันแตกต่างตรงที่ว่าเราไม่สามารถไปทำการบอทบอลในพื้นที่ได้เว้ยในพื้นที่มันมีมอนให้เราก็จริงเว้ยเนี่ยมันมีมอนให้เราตีก็จริงแต่การตีมอนพวกนี้เราไม่ได้ EP นะ สิ่งที่เราจะได้จากบอลพวกนี้ครับนั่นก็คือพวกหินอัปเกรดวัตถุดิบต่างๆเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่า asset หรือว่าพวกค่าความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่ส่วน EP จะไม่ได้จากมอนพวกนี้นะครับเพราะสังเกตที่ผมตีคือ EP ไม่ขยับ ส่วนใหญ่ EP ที่เราจะได้รับนะครับนั่นคือการเดิน quest หลัก quest รอง quest รายวันรายสัปดาห์ quest พื้นที่นะครับหรือว่า quest ต่างๆ ที่ตัวเกมมีให้เราทำนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะสามารถได้รับ EP ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ top serv จะตันอยู่ที่ประมาณ 100นะครับ120 กว่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะตันอยู่ที่ 120 เพราะเนื่องด้วยแบบ EP ที่ใช้สูงนะครับ แล้วก็ทางตัวเกมก็จะมี max level อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาอัปเดต patch ก็จะมีการปลด max level ต่อไปเรื่อยๆเพราะดูแต่ละคนนี่คือพลังแบบOP มากโคตรเยอะ อันดับ1กับอันดับ2นี่คือห่างกันเกือบ700,000น่ะ แล้วก็แต่ละคนก็ไล่เรียงระดับกันไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของค่าพลังนะครับ คุณสามารถมีอะไรทำในเกมนี้พอสมควรเนาะ อย่างต่อมาครับนั่นคือพวกระบบ dungeon ต่างๆนะครับ ก็ทางตัวเกมก็จะมี dungeon ให้เราลงนะครับ ก็แต่ละดันจะมีระดับความยาก ไปเรื่อยๆนะครับดันแรกก็เป็นดันส่วนพวก EP ดันที่ 2 ก็จะเป็นพวกวัตถุดิบอัปเกรดอุปกรณ์ แล้วก็ดันที่ 3 ก็จะเป็น raid เน็ต dungeon ก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ EP ลงคนเดียวลงแบบปาร์ตี้ขึ้นอยู่กับระดับความยากของ dungeon นั้นๆนะครับยิ่งเลเวลสูงขึ้น ส่วนใหญ่เราจะได้ลงแบบปาร์ตี้ก็น่าจะเริ่มประมาณ นะฮะเลเวลต้นๆเลยนะครับแบบเดี่ยวเนาะอันนี้แบบ 4 คนไล่ไปเรื่อยๆส่วนความยากที่เราต้องคัดคนจริงๆก็จะเป็นตอนเลเวล80นะครับที่ต้องคัดในส่วนของค่าพลังคนนะครับความสนุกของตัวเกมก็คือการที่เราได้ลง dungeon และได้เอาชนะ dungeon ที่มันยากๆได้นี่คือความสนุกได้ดู mechanic ตัวละคร mechanic skill บอสเนี่ยอันนี้คือเราต้องมาหาวิธีแก้เราจะหลบ skill ตอนไหนนับวิยังไงอันเนี้ยคือความสนุกของการเล่นเกม Dragon Nest 2 Evolution นะครับ เราสามารถเลือกลงได้นะฮะอันนี้ก็จะมีการจำกัด ในส่วนของจำนวนรอบนะครับว่าลงได้เท่าไหร่ส่วนถ้าใครไม่อยากโดนจำกัดครับถ้าคุณผ่านไปครับสิทธิ์ในการลงก็ยังคงอยู่นะเพราะว่ามันให้ลงวันละ2ครั้ง ถ้าลงซ้ำที่เดิมสิทธิ์ก็จะหมดนะครับแต่ถ้าลงแล้วผ่านไปแล้วคุณก็จะสามารถลงได้เรื่อยๆนั่นเอง นี่คือความยากเนี่ยมีเลเวลมีพลังแนะนำจริงๆคุณสามารถลงได้นะต่อให้พลังคุณไม่ถึงแต่จะผ่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเอง อย่างต่อมาครับนั่นคือระบบการ craft ของต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางตัวเกมจะมีอุปกรณ์ให้เราอยู่3แบบนั่นคือระบบแบบที่1อุปกรณ์ที่ได้จากการ ทำ quest นะครับ quest หลัก quest รองมันจะมีอุปกรณ์ให้แต่ระดับของอุปกรณ์นั้นจะไม่ได้ มันจะอยู่ในส่วนของต่ำสุดเนาะ ถัดมาก็คืออุปกรณ์ที่เราได้จากการ craft นั่นเองไม่ว่าจะเป็นอาวุธอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆไอเนี้ยคือจะเป็นอุปกรณ์ระดับที่มาจากการ craft และเราต้องหาวัตถุดิบในการ craft ไอ้ก็จะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาเป็นระดับกลาง และระดับสุดท้ายครับอุปกรณ์ที่ทำงาน drop จาก dungeon อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ระดับดีนะครับเพราะว่านอกจากอุปกรณ์ที่ drop จาก dungeon แล้วครับอุปกรณ์ชิ้นนั้นจะมี status เซตเวลาเราใส่ครบชิ้นนะครับก็จะได้รับเอฟเฟกต์เซตที่แตกต่างกันไปก็จะมีอุปกรณ์เอฟเฟกต์นะครับนี่ว่าได้จาก dungeon อะไร drop จากอะไรแล้วก็มีเซตยังไงอันนี้คืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดของทางตัวเกมนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ได้ drop จาก dungeon นั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า แฟชั่นในเกมครับมีบวกค่า status และค่าพลังให้ทั้งหมดไม่ต้องกลัวว่า สายแฟชั่นโอ้โหจะได้ค่าพลังได้แน่นอนครับมันจะมีในส่วนของเอฟเฟกต์นะถ้าผมถอดนี้ออก เนี่ยพลังผมหายไป20พลังจะเพิ่มมากเพิ่มน้อยนะครับขึ้นอยู่กับระดับของแฟชั่นที่คุณสวมใส่นั่นเอง อันนี้ผมใส่เป็นระดับสีเหลืองนะ ก็จะมีแฟชั่นให้เลือกเยอะมากมายเอาจริงในภาคเก่าในภาค PC อ่ะผมหมดตังค์ไม่ใช่กับอะไรครับกับแฟชั่นล้วนๆเลยคือแบบ เชื่อมันเท่แล้วที่ผมชอบที่สุดครับทุกคน นั่นก็คือ ปีกที่แม่งโคตรอลังการเนี่ย โอ้ดูดินี่ นอกจากปีกไม่พอครับยังมีออร่าด้วยนะครับ มีออร่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอยู่กับที่อะคือแบบ มันบ่งบอกถึงแบบความ OP ของเราเนี่ยทุกคนแฟชั่นมันคือการบ่งบอกคือ OP แม่ผมมีแฟชั่นอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นแบบสิ่งที่น่าสนใจของตัวเกมนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนเล่นเกม Dragon Nest นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็น ข้อมูลเบื้องต้นสำคัญนะครับสำหรับใครที่อยากดูแบบไกด์เบื้องต้น EP 1 2 3 นะครับก็สามารถกดที่ตัว i ทางด้านขวาหรือเข้าไปรับชมเพิ่มเติมในช่องของเราได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับถ้าไม่อยากพลาดหลักคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆก่อนใครนะก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด ไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ